และแล้ววันนี้ก็มาถึงวันที่ผมรอคอยและทุกคนรอคอย ทุกคนรอคอยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ <laughs> แต่ว่าผมต้องรอคอยแน่นอน เพราะวันนี้ผมฟาร์ม candy มาแล้วเกือบจะ 30,000 ชิ้นนะครับ ทุกคนตอนนี้บอกเลย และสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้ก็คือหาเรือ Flying Dutchman นั่นเองนะครับหรือว่าเรือจากชาวโปแลนด์เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว และสิ่งที่ผมต้องการจะซื้อก็คือไม่ใช่เบ็ดค้างคาวนะครับเพราะว่าเบ็ดค้างคาวผมซื้อไว้เรียบร้อยหน้ากากก็ซื้อแล้วนะฮะตอนนี้ซื้อหมด เหลืออะไรไว้ให้ซื้อบ้างเนี่ยก็คือเจ้าเบ็ดใหม่นั่นเองนะครับผมมานะฮะ เบ็ดใหม่เบ็ดใหม่ดัตเซกานะครับผมเจ้าดักเซกาเราต้องการขึ้นใหม่ๆครับขึ้นมายังจุดสูงนะครับเพื่อที่จะร่อนลงมาหา เบ็ด Flying Dutchman นะครับเฮ้ยไม่ใช่เบ็ดดิเรือ พูดผิดนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเฮ้ยหรือว่าเราจะเจอแล้ว เฮ้ยลงมาเลยดีกว่านะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าเบ็ดเล่มนี้มันคุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่า 2,500 ไม่ใช่ 25,000 แคนดี้เยอะไปไหนวะ ฟาร์มกันจนแบบตาเหลือกนะครับผมโอ้ยโอ้โหตกตกตกเอาใหม่เอาใหม่แล้วจุดที่เรือเกิดดูดิทุกคนมันเอายากเอาเย็นซะเหลือเกิน กว่ามันจะสุ่มออกมาได้นะแต่ละรอบก็แบบสุ่มออกมาไม่เหมือนกันนะในที่สุดผมก็หาเจอแล้วผมก็ต้องกดซื้อมันอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับเจ้าเบ็ดนี้เดี๋ยวขอเช็คราคาอันอื่นก่อนนะครับเผื่อต้องเอาไปทำ quest อื่นก่อนก็เป็นโค้งสุดท้ายนะครับฟาร์มมานะครับรู้สึกว่าจะหยุดฟาร์ม1วันนะโอเคได้มาเป็นที่เรียบร้อยโอ้โห 25,000 candy เนี่ยครับกับ เบ็ดดัสเซกานะครับผม มา คราวนี้เดี๋ยวขออนุญาตหากระจกสำหรับ warp ก่อนนะเดี๋ยวเราต้อง warp ออกไปดีกว่านะจุดนี้ขี้เกียจเดินกลับไปแล้วครับโอเค warp มาเสร็จนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคือเบ็ดเล่มนี้ลึกลับมากนะครับแต่เดี๋ยวนี้เบ็ดไม่ค่อยจะบอก status อะไรด้านล่างแล้วเพราะว่าแบบมันมีการแอบปรับแอบอัปเดตอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นการปรับแต่ละเบ็ดนะครับแต่ละ patch ซึ่งเราต้องไปดูในเว็บกันเองแล้วนะครับซึ่งเบ็ดอันนี้นะครับผมมีฟันปลาด้วยนะเขาบอกนะครับว่ามีฟันปลาด้วยจริงหรือเปล่าเดี๋ยวลองดู ว่าตามเว็บไซต์เขารีวิวหรือเปล่านะเฮ้ยเท่นะด้านหลังเป็นเคียวอ่ะทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าที่ด้ามจับน่าจะเป็น ฟักทองสีน้ำเงินนะครับในวันฮาโลวีนนะครับซึ่งเบ็ดนี้แบบเหมือนเคียวอ่ะเคียวเกี่ยวข้าวอ่ะ <laughs> อะไรประมาณนั้นให้อารมณ์นั้นมา ตกไปเกี่ยวข้าวไปไม่ใช่ครับเท่ไหมทุกคนยังเท่นะครับ และที่สำคัญมีโค้ดด้วยสำหรับใครที่แบบว่ายังไม่ได้ดูคลิปเก่าช่องมิโก้นะครับก็กดเข้าไปดูได้นะครับ มีคลิปแจกโค้ดอยู่คลิปล่าสุดนะคลิปล่าสุด น่าจะประมาณก่อนหน้าคลิปนี้สักประมาณคลิป2คลิปอะกดเข้าไปดูได้เลยครับก็จะมี skin ของเบ็ดนี้แบบ skin แบบดีๆอะระดับตำนานเลยนะครับโอเค จากการวิเคราะห์แล้วเนี่ยครับผมเพิ่มอะไรความคืบหน้า25เลยเหรอจริงๆแล้วเพิ่มความคืบหน้านะครับผม 20% นะครับแล้วก็ ตัดปลา 25% นะครับซึ่งตัดปลาสูงสุดในเกมนี้น่าจะเป็น30อยู่ที่ Trident แล้วก็เบ็ดกระดูกนะครับมี2ชิ้นนี้เท่านั้นสำหรับสายนักตัดปลานี่คือที่พี่โก้ได้มาแม้แต่คาตานะก็ยังตัด 25% แต่ว่ามันบวกความคืบหน้า6นะทุกครั้งที่ตัดนะแต่นี้ก็จะบวกความคืบหน้า6เหมือนกันนะครับแต่ว่าเบ็ดกระดูกบวกความคืบหน้าแค่ รู้สึกจะเป็น4นะแต่ว่าจะเป็น30อะ โอกาส 30% นะในการติดตัดปลานะครับโอ้โหนี่ไง เปลี่ยน skin เรียบร้อยเป็นไงเท่ไหม skin ที่พี่โก้บอกกลับไปดูคลิปเก่าได้เลยคือแบบน้องๆไม่ได้กลับไปดูคลิปเก่าๆเลยต้องรีบกลับไปดูนะโอ้โห ตกติดอะไรอะทุกคน เฮ้ยแทนที่ว่ามันจะเป็นปลาเป็นหัวฟักทอง nightmare เฉยนะครับ ยังเอานะฝันร้ายแน่นอนคืนนี้ nightmare ไปครับเอ้ยโอ้โห ติดปลาเทพๆนี่แบบหัวใหญ่เฮ้ยดีนะผมว่าเท่ไม่ซ้ำใครเวลาติดปั๊บคือแบบติดฟักทองอ่ะอันนี้คือความเท่แล้วนะครับ ใครที่ไม่ทันอยู่นะครับถึงวันเสาร์นี้เท่านั้นนะครับเขาจะอัปเดตใหม่แล้วนะครับเฮ้ยตัดปลาด้วยไหมตัดปลาครั้งหนึ่งเมื่อกี้นะครับ โอเคอย่างดีเลยแบบนี้เราต้องลองเอาไปตกบอสโดยที่ ยังไม่ได้ทำบัฟนะครับว่ามันโหดแค่ไหนไปฉลามหัวค้อนก่อนแล้วกันนะ แบบ บอสแบบจิ๋วๆก่อนนะแต่จริงๆมันก็คือบอสนั่นแหละนะครับระดับบอสแหละ ไป คือแบบผมไม่นี้ด้วยไงไม่แบบว่าใส่ enchant bed ยังไม่ได้แบบใส่ enchant อะไรเลยเดี๋ยวลองดูครับ จริงๆ enchant สามารถเดี๋ยวนี้สามารถใส่ได้ซ้อนกัน2แบบแล้วนะแต่เราต้องมีหินนะดิปัญหาเลย โอเคหิน cosmic ด้วยเราไม่มีด้วยนะครับแต่จริงๆใช้หินค้างคาวก็ได้นะ โอเค มา ลองดูครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนเหยื่อนิดนึงเพราะว่าเบ็ดนี้รู้สึกว่ามันต้องกดเยอะนิดนึงแต่สำหรับคนอื่นๆอาจจะไม่เยอะก็ได้นะแต่สำหรับพี่โก้ขี้เกียจกดนะครับหาเหยื่อที่แบบมันไม่ต้องกดดีกว่าพอหย่อนแล้วตกได้เลยเอาเป็นอันนี้แล้วกันมา ตกครับอุ้ยโอ้โหติดเลยครับ ความคืบหน้า-10นะครับโอ้โห หลอดถามว่าหลอดได้ไหมกลางๆนะพี่โก้ว่ากลางๆนะครับ ติดไปทางค่อนข้างเล็กนะ ออกกลางๆนะครับแต่ว่า Resilience เนี่ยดีมากเลยครับผมเพราะว่า Resilience เนี่ย 50% ปลาแทบไม่ดิ้นสำหรับตกระดับบอสเฮ้ยเมื่อกี้ได้แบบบอสหัวฟักทองด้วยว่ะเฮ้ยฉลามหัวฟักทองจากฉลามหัว <laughs> หัวฟักทองเฉยยังเอานะครับเฮ้ยเท่นะนี่ถ้าเป็นแบบเมกาลูดอนหรือว่าสกายล่าติดหัวนี้ถ้าเป็นสกายล่านี่มันติดทุกหัวหรือเปล่า <laughs> สงสัยนะหรือว่าติดแค่หัวเดียวทุกคนใครรู้ว่าอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่โก้กันด้วยนะโอ้ยังเอาเนี่ยเฮ้ยเท่ว่ะทุกคนนะ ตกแล้วได้ปลาแบบนี้เลยโอ้โหถ้าเป็นแบบนี้ทุกตัวดีนะเฮ้ยที่สำคัญคือขายราคาคูณ16นะครับ อย่างโกงเกือบจะสุดในเกมนะครับแค่เราแค่แบบมี 25,000 candy แล้วก็ไปแลกแบบโง่ๆเลยนะ <laughs> ง่ายๆโง่ๆแต่ต้องฟาร์มเหนื่อยหน่อยนั่นแหละนะครับไม่ต้องทำภารกิจอะไรแค่ไปหาเรือนะครับโอเคมางั้นเดี๋ยวเรามา enchant กันพี่โก้ว่าหลอดมันเล็กไปหน่อยนะครับแล้วก็ความคืบหน้าถ้าดีถ้าบวกไปได้ถึง30จะดีมากเพราะถ้าเราไปใส่เหยื่อเงี้ยก็ถือว่าโอเคแล้ว40-50อะไรก็ว่ากันไป โอเคเดี๋ยวจะเอาเป็น Exalt Relic แล้วกันนะครับในการอัพ มาครับ อัพแบบ basic ก่อนเพราะว่าเราไม่ใช้หินธรรมดา มัน หินธรรมดามันก็ได้แหละครับแต่ว่าแบบเราอยากเพิ่มควบคุมเป็น2ถ้าได้ Hercules จะดีมากเลยครับ ไม่ใช่ครับผมเป็นเบ็ดอมตะนะครับรอบนี้ buff อมตะ โอเค ขอเถิดขอเถิดขอเฮอร์คิวลิสไม่อยากเปลืองหิน นี่โอ้โหเรียบร้อยครับเฮอร์คิวลิสมา ถือว่าโอเคเลยนะเพราะว่าบวกความคืบหน้าอีก10นะครับมันมีอยู่20ก็30แล้วแล้วก็ควบคุม 0.2 ใหญ่ขึ้นแน่นอน ถึงใจนะครับโอเคเดี๋ยวเอาไปลองตกกันดูดีกว่านะครับว่าหลอดมันใหญ่ขึ้นได้แค่ไหนนะครับถือว่าถามว่าดีไหม ก็เป็นเบ็ดอันดับต้นๆของเซิร์ฟนะตอนนี้แหละนะครับติด1ใน3แน่นอน คูณ16แถมยังปราบบอสได้ด้วยคือทั้งฟาร์มทั้งหาเงินได้ในตัวสำหรับพี่โก้คือดีสุดอยู่ณขณะนี้นะครับทั้งฟาร์มได้ทั้งปราบบอสได้ส่วนใหญ่มันจะเบ็ดมันจะถ้าฟาร์มได้เนี่ยมันจะปราบบอสไม่ได้เงี้ยนะครับมันจะเป็นอย่างนั้นตลอดแต่นี่คือตัดปลาเข้ามาดีนะแล้วก็ buff คูณก็มาดีอย่างเอานะครับบอกเลยสำหรับเบ็ดเล่มนี้ดีมากควรมีไว้ติดไว้เป็นอย่างยิ่งที่สำคัญคือ limited ไม่มาแล้วนะครับสำหรับเบ็ดเล่มนี้เนี่ยคือแบบเราไม่สามารถทำ quest ได้แล้วถ้าเลยวันที่1นี้ไปนะครับ โอ้โหหลอดใหญ่ขึ้นทันตาโอ้โหสบายเลยครับบอกกันเลยว่าดีโคตรโคตรนะครับ ดีสุดเลยครับเพราะว่าล่าบอสก็ได้ปลาเล็กก็ได้ฟาร์มก็ได้ขายเอาตังก็ได้นะครับสุดๆน้องๆบอกเลยสำหรับเบ็ดเล่มนี้เอาละครับผมสำหรับวันนี้พี่โก้ก็มารีวิวให้ดูกันแล้วนะครับหวังว่าน้องๆคงจะชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม